ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการหาเงินเข้า
Okay.
TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยยังคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับว่ามีตัวไหนที่หาเงินเข้า TrueMoney Wallet โดยตรงบ้างนะครับหลายคนเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเติมเกมสมัครเน็ตหรือว่าใช้ในการซื้อของในเซเว่นต่างๆนะครับวันนี้ก็จะรวบรวมมาให้ทั้งหมดเลยนะครับที่มีอยู่นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับว่าการทำเงินเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยผมใช้ตัวไหนบ้างนะครับยังไงนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับถ้าคุณสนใจที่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเราไปดูที่แอปแรกนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Play Store นะครับ โอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป Play Store เป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เรานะครับค้นหาแอปนี้เลยนะครับแอปนี้สามารถเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับผม แอปนี้มีชื่อว่า MiuU นะครับผม MiuU นะครับแอปนี้ทำงานเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับผมสามารถถอนเงินได้สองช่องทางนะครับผมหนึ่งก็คือ True Money Wallet สองก็คือ PayPal ในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ยให้เราทำการค้นหาวิธีการสมัครบน YouTube ได้เลยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเขาสอนวิธีการสมัครไปเยอะมากนะครับผมจะไม่เจาะลึกในส่วนของวิธีการสมัครและก็วิธีการเล่นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับไปดูที่ YouTube นะครับผมผมจะมาแนะนำแต่ละแอปที่มันทำเงินเข้า True Money Wallet ได้โดยตรงนะครับโอเคนะครับไปดูแอปที่สองกันเลยนะครับผม สำหรับแอปที่สองนะครับมีชื่อว่า โทลูน่านะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ แอป Toluna นะครับก็ทำงานคล้ายกันกับแอป MiuU เลยนะครับเป็นการทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของแอป Toluna เนี่ยเล่นได้ทั้ง iOS Android และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับเราจะ เราจะใช้งานบนแอปหรือว่าบนเว็บก็ได้นะครับในส่วนของการถอนเงินมีสองช่องทางเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งก็คือ True Money Wallet สองก็คือ PayPal นะครับผมก็ลองไปใช้งานกันดูได้ในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ยผมสอนไปแล้วนะครับดูได้ที่ Channel ของผมเลยนะครับค้นหาดูเลยนะครับผม โอเคนะครับก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปที่สามกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่สามนะครับมีชื่อว่า BuzzBreak นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับในส่วนของแอปที่สามนะครับแอปนี้เนี่ยถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับแอปนี้จะเล่นได้แค่ Android เท่านั้นนะครับไปดูวิธีการสมัครได้ที่ YouTube ของผมเลยนะครับผมได้ทำการสอนไปหลายคลิปมากๆนะครับสำหรับใครนะครับที่สมัครอยู่แล้วนะครับเล่นอยู่แล้วนะครับทุกแอปที่ผมได้พูดไปทั้งหมดเนี่ยก็ฝากลิงก์ฝากโค้ดไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของ BuzzBreak นะครับผมสำหรับใครที่สมัคร หลังๆมาเนี่ยหรือว่าสมัครใหม่นะครับ การถอนเงินในส่วนของ หนึ่ง บาทนะครับ หรือรายการอื่นๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางเครื่องนะครับ อาจจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ บางเครื่องเนี่ยอาจจะได้ถอนได้หลายครั้งนะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะครับ ผมยังจ่ายเงินปกตินะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เนี่ยเราต้องไปค้นหาที่ Google นะครับผมก็ไปที่ Google นะครับ โอเคนะครับผมก็อยู่ที่หน้า Google เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเว็บที่หนึ่งเนี่ยมีชื่อว่า Rakuten นะครับผมต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เนี่ยเราต้องไปค้นหาที่ Google นะครับผมก็ไปที่ Google นะครับ โอเคนะครับผมก็อยู่ที่หน้า Google เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเว็บที่หนึ่งเนี่ยมีชื่อว่า Rakuten นะครับผมเขียนอย่างนี้นะ R A K U T E N นะครับ เว็บนี้เป็นเว็บอันดับหนึ่งเลยนะครับผมอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ เว็บนี้เล่นได้ฟรีนะครับผมก็ค้นหามาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เว็บไซต์ลิงก์นี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ เว็บนี้นะครับผมสมัครค่อนข้างง่ายอยู่นะ วิธีการสมัครก็ดูที่ YouTube ได้เลยนะครับ ผมได้ทำการสอนไปหลายคลิปมากนะครับ ในส่วนของการสมัครของ Rakuten นะครับ ก็ดูได้ สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยครบทุกช่องทางก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ในส่วนของเว็บนี้เนี่ยเป็นการทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ MiuU แล้วก็ Toluna คล้ายๆกันนะครับ เป็นการทำแบบสอบถามเก็บคะแนน หนึ่ง คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ในส่วนของ Rakuten นะครับ ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ถอนได้ สอง ช่องทางนะครับ มี PayPal TrueMoney Wallet นะครับ สอง ช่องทางนี้สามารถถอนได้นะครับ ก็ลองไปใช้งานดูได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะครับ เล่นได้ อันนี้จำกัดอายุอยู่ที่ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ Rakuten นะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูที่เว็บไซต์ที่สองกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่สองนะครับ มีชื่อว่า แซด คอม Research นะครับ นี่ก็คือเว็บนี้เลยนะครับ เว็บนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองนะครับ ผมไม่ได้สมัครใช้งาน แล้วก็ไม่ได้รีวิวลงที่ช่อง YouTube ของตัวเองนะครับผม ตรงนี้เนี่ยมีเพื่อนๆในกลุ่มเงินฟรีแอปนะครับ หรือว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาได้ทำการโพสต์ไว้นะครับว่า แซด คอม เนี่ยสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ อ่า ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าถอนได้จริงไหมก็ค้นหาที่ YouTube ได้เลยนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เขารีวิวนะครับ มีแน่นอนนะครับสำหรับการสมัครนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ มันเขียนคำว่าสมัครนะครับผม สมาชิกนะครับ แซด คอม Research นะครับ ทำแบบสำรวจสะสมคะแนนแลกของรางวัลนะครับ กดเข้าไป ในส่วนของเว็บนี้เนี่ยเล่นได้ทั้ง iOS Android Computer นะครับ เป็นการทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันกับ Rakuten นะฮะ เป็นการแลกของรางวัล True Money Wallet นะครับผม True Money Wallet นะครับ ช่องทางเดียวนะครับ ไม่น่าจะมีของ PayPal นะ ส่วนใหญ่จะเป็นของ Wallet นะครับ เว็บนี้นะครับ ก็ลองไปสมัครดูได้นะครับผม โอเคนะครับ เราไปดูกันในส่วนของเว็บที่สามกันเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับผม ในส่วนของเว็บที่สามนะครับ มีชื่อว่า Questia นะครับ ค้นหาตามนี้ นี่เลยนะครับ Questia นะครับ Q U E S T I A นะครับผม Questia นะฮะ ก็เป็นรูปแบบนี้นะครับ เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ สมัครได้เลยนะ ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับ ผมสอนไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีการสมัครต่างๆเนี่ย ก็กดที่ตัว i ด้านบนนะ ผมจะใส่ให้สำหรับที่ผมสอนไป ส่วนอันไหนที่ไม่มีผมก็จะไม่ใส่ไว้ให้นะครับ แล้วก็ลิงก์สมัครเนี่ยอยู่ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยนะครับ ผมจะแนบไว้ให้ อ่า Questia เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะครับ คะแนนที่ใช้เนี่ย หนึ่งคะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทเหมือน Rakuten เลยนะครับ เล่นได้ทาง iOS Android Computer นะครับ ก็ลองไปใช้งานดูได้นะครับ ถอนเงินเข้า True Money Wallet ช่องทางเดียว เท่านั้นไม่มี PayPal นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปนะครับ เราไปดูในส่วนของ อ่า เว็บที่สี่นะครับ ในส่วนของเว็บที่สี่นะครับผม อ่า โอเคนะครับ ในส่วนของเว็บที่สี่มีชื่อว่า Ad Replay นะครับผม Ad Replay นะครับ เว็บนี้เลยนะครับผม นี่ ตัวนี้นะครับ ad replay dot com นะครับ สำหรับเว็บนี้เนี่ย ส่วนตัวผมเองนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมไม่ได้รีวิวลงที่ช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ ก็มีเพื่อนๆในกลุ่มเงินฟรีแอปได้ทำการโพสต์ไว้นะครับ ผมก็ไปดูเพิ่มเติมได้ที่ช่อง YouTube ต่างๆได้เลยนะครับ อาจจะมีช่องอื่นที่รีวิวนะครับ ในส่วนของ Ad Replay นะครับ เล่นได้ทั้ง Android iOS คอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์อาจจะใช้งานสะดวกและก็ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของเว็บนี้นะครับ จากที่ผมได้ทำการดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลในส่วนของเว็บเนี่ย ตัวเว็บเนี่ยจะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับ คล้ายๆกับการดู YouTube นะครับ จะมีค่าตอบแทนให้เรานะครับ ต่อหนึ่งคลิป ไม่รู้ว่าในแต่ละคลิปเนี่ยจะมีค่าเงินกี่บาทนะครับ เราต้องเข้าไปดูที่เว็บนะครับ ก็ลองสมัครกันใช้ดูได้นะครับ ผมสมัครผ่าน Facebook นะ ตัวเนี้ยนะครับ ลองไปสมัครดูนะครับ เว็บนี้นะครับผมไม่มีการเรียกเก็บค่าสมัครหรือว่าเรียกเก็บเงินนะครับ ดูดีๆนะ บางคนเนี่ยเอาไปหลอกเก็บค่าสอนงานค่าสมัครต่างๆนะครับ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยมันสมัครฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ ลองไปใช้งานดูได้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเว็บที่ห้านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเว็บที่ห้ากันเลยนะครับ โอเคนะครับผมในส่วนของเว็บที่ห้านะครับ มีชื่อว่า Oyster Club นะครับ Oyster Club อ่ะผมเขียนผิดนะ O อ่าเว็บนี้นะครับ O Y S T E R C L U B นะครับก็คือเว็บนี้ ในส่วนของเว็บนี้เนี่ยผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครวิธีการใช้งาน และก็วิธีการถอนเงินนะครับ ในส่วนของเว็บนี้นะครับผมเล่นได้ทั้ง iOS Android คอมพิวเตอร์นะครับ สมัครใช้งานฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะ ตัวเว็บนะครับมีช่องทางการแลกของรางวัลหลายช่องทางมากนะครับ จะเป็นการเติมเงินมือถือหรือว่าของรางวัลอื่นๆนะครับ แล้วก็มี True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับ True Money Wallet นะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาทเลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานของเว็บนี้นะครับ ผมก็เป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนะครับที่ผมได้พูดไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการทำแบบสอบถามทั้งหมดนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ถนัดการทำแบบสอบถามนะครับ ในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ไม่มีแล้วนะ ทั้งหมดจะเป็นการทำแบบสอบถามเพื่อที่จะแลกเงิน True Money Wallet แบบเป็นเกมเป็นการอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการตอบแบบสอบถามนะครับ ก็ลองไปใช้งานดูได้นะครับ มันชัวร์กว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแอปอื่นๆนะที่เป็นการเล่นเกมเนี่ยเปอร์เซ็นต์การถอนเนี่ยมันน้อยมากนะครับที่จะถอนได้นะครับ ในส่วนของแบบสอบถามเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ การถอนเงินไม่มีการสุ่มจ่ายนะครับ ถอนเงินได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ทั้งหมดที่ผมได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จ่ายเงินอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีตัวไหนที่ไม่จ่าย แล้วก็ ไม่สุ่มนะครับ ก็ลองไปทำดูได้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนเนี่ยที่ติดตามนะครับ แล้วก็ดูมาจนจบคลิปวิดีโอนะครับ ยังไงก็ฝากรหัสโค้ดฝากลิงก์ของตัวเองไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ